MT03 ในสนาม MotoGP สมกับที่เราแต่งกันมาเป็นแสนแล้วก็มาลงสนามนะ
นะ นะ
มันต้องคุ้มค่าอย่างนี้ สวัสดีครับผมกอฟฟี่เพลินพุงครับเดี๋ยววันนี้ผมจะเอาเจ้ารถ MT03 เนี่ยไปหาตาตั้มอีกแล้ว จะไปแต่งองค์ทรงเครื่องซะหน่อย รถมาเดิมๆเนี่ยมันขับไม่ได้ ของมันต้องมีของมันต้องแต่งขับเดิมๆก็เดินดีกว่านี่เจ้า MT03 ผมอยู่นี่เอี่ยมๆเลยไม่นี่เดี๋ยวให้ดูไม่ให้ดูนะปัด ตอนนี้วิ่งมาที่เท่าไหร่22 กิโลครับผมก็คือสดๆจริงๆเลยหลังจากที่แฟนผมซื้อมาให้ไปเดี๋ยวเราไปหาตาตั้มกันดีกว่าครับผมสวัสดีครับผมตาตั้ม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมอะไรยังไงกันบ้างครับตอนนี้รถผมไปถึงไหนกันแล้ว
ก็จัดชุดใหญ่อยู่ครับ ตอนนี้กำลังไล่เรียงการประกอบอยู่
ชุดใหญ่ไฟกระพริบ โอ้เยอะเหมือนกันนะเกือบรื้อทั้งคัน
ก็บอกว่ามีงบมาเท่าไหร่อ่ะ
100,000คืออย่างนี้คือผมตั้งงบไว้ว่าคันเนี้ยผมจะแต่งงบ100,000ดูดิว่าจะได้อะไรบ้างผมแต่ไม่ได้แบบใส่สุดขนาดนั้นคืออยากคุมโทนด้วยให้ตาตั้มจัดการ
ตอนนี้ใส่โช้ค
โชคโชค
หลังเสร็จแล้ว
เรียบร้อยโชคนี่ของ
TT Racing
TT Racing
เดี๋ยวมาดู
นี่งบเท่าไหร่ครับผม
14,000 14,000 ครับ
14,000 แล้วก็ผมเห็นมีชุดเกียร์โยง
เกโยงเป็นของ Racing Boy ครับ
Racing Boy เท่าไหร่ครับผม
เกโยง Racing Boy ก็อยู่ที่ 5,000 บาท ชุดหนึ่ง
5,000 บาทนี่อะไรครับ
ปั๊มเบรก
ปั๊มเบรก
เป็นปั๊มลอย เขาเรียกปั๊มลอยเนาะสับกันเนี่ย
อ๋อ ก็คือสามารถโยนขึ้นไปแล้วลอยได้ <laughs> ปั๊มลอยคือปั๊มอยู่ข้างบนลอยอยู่ข้างบน
ใช่ครับ
ครับ
ก็บอกว่าอยากคุมโทนเป็นสีแดง
คือผมอยากคุมโทนเป็นสีแดงปั๊มด้านขวาปั๊มเบรกถูกไหม
ด้านขวาใช่
เท่าไหร่ครับผม
ตัวนี้ 1,950 สายเบรก
อ๋อโอเค
ได้ นี่สายเบรก Racing Boy
สายเบรก Racing Boy ครับผม
สีแดงเหมือนกัน
สภาพรถคือผมได้มาวันนั้นวันแรกแล้วผมก็ขับมาตั้มแล้วผมก็ไม่ได้ขับอีกเลยคือกะแบบขอแต่งก่อนแล้วค่อยขับนะมันไม่ได้จริง
ใครบอกนี่ปั๊มล่าง
โอ้โหอันนี้คือ4 pot
สีพอร์ต
โอ้โหงามๆเลยสีแดงแรงฤทธิ์ครับผมอันนี้เป็นกันสะบัด
นบัตร
โอ้ยจำๆไปเลย
แสดงว่าชอบสีแดง
ใช่ครับผม
จะถูกจะแพง
จะถูกจะแพงขอแดงไว้ก่อนถ้าอยากคุมโทนดำแดงดำแดงตรงรุ่น
ตรงรุ่น
มารถขึ้นลิฟต์เรียบร้อยแล้วครับผม
ท่อไอเสียครับ
โยชิมูระเอาว่ะมา
ละแท้ญี่ปุ่นจะบอกว่าสั่งที่ยามาฮ่ามัน
เบิกศูนย์เลย
เบิกศูนย์มานะเป็นของแต่งจริงแต่ว่ามีมอกแล้วก็เรื่องของเสียงเนี่ยมันไม่ได้ดัง
ครับ อ๋อไม่โวยวายไม่ลั่นมาก
ไม่ลั่นไม่ลั่น
อุ้ย เชดมาแล้วว่ะโอ้โห
สายคาร์บอน
โอ้โห โยชิมูระครับผมดูดิ เฮ้ยสวยจัดเลยอ่ะผมเพิ่งเคยเห็นงานของแท้อุ้ยเป็นรอยนิ้วมือหมดแล้วอ๋อนี่มีมอก ด้วยก็คือเข้าด่านไม่ต้องกลัวท่อถูก
ไม่ต้องกลัวเลย นี่ขามัน
นี่กาดเหรอกา
กาดมัน
ดอุ้ยกาดอย่างสวยอ่ะจัดการเลยครับผมตาตั้ม
มันจะอยู่นี้ เดี๋ยวรอแป๊บ
โอ้โหนี่ผมต้องไปหากันล้มท่อเนี่ยล้มแปะทีนึงนี่โอ้โหปาดเหงื่อนะครับผม
100,000เฉพาะท่อกับโช้คก็ไปละครึ่ง
<laughs> เราอาจจะไม่ต้องทั้งครบก็ได้แต่ผมตั้งงบเอาไว้เผื่อเหลือเผื่อขาด
เดี๋ยวมีล้อ Racing Boy
สั่งมาแล้ว
ตัว522 แล้วก็จานเบรกหน้า
ครับ
TT Racing ให้ดู
ก็คือใช้ให้ครบเลยอ่ะ100,000ใช่ไหม
ใช่
ใช้เงินเป็น
จานมา
ใช้เงินเป็นใช่ไหม
ไฟเลี้ยวด้านหน้าด้านหลังเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นของโคโซ
ไฟเลี้ยวก็ต้องแต่งหน่อยอ่ะเอ้าป้าบเข้าไป
ตอนแรกเนี่ยที่เราคุยกันว่าจะไม่เปลี่ยนจานทีนี้ก็เลยงบเหลือ
ครับ
TT Racing นี่ในเครือ Racing Boy
ครับ
นะครับขนาด300 มิล
อุ้ย
ใส่ XMAX
อย่างใหญ่
R3 MT03 รวมไปถึง R15 MT15 ใส่ได้นะแต่ว่ามันจะมีชุดขาคาลิปเปอร์ต้องทำขาคาลิปเปอร์อีกทีหนึ่ง
ใส่ได้ด้วย อ๋อครับผม
แล้วก็มีน็อตนี่ไทเทเนียมมาให้ครบเลย
ไทเทเนียมจริงเลย
ใช่
You know what they say? Did I ever really care? I don't think I did. When I'm sleeping with someone new, I just close my eyes and think of you. When I'm sleeping with someone new, I can't help myself, I wonder if you still feel the way I feel. When somebody calls you mine, are you sleeping with someone new?
เรามาสรุปจบก่อนเราจะไปลงสนามมาตาตั้มอันไหนบ้างนี่
ก็ก่อนเรา
ครับ
ลงสนามนี่อย่างแรกเลยคือกันสะบัด
กันสะบัด
ต้องมีครับของต้องมี อันนี้เป็นของ Racing Boy ขากันสะบัดตรงรุ่น
ของมันต้องมี ขากันสะบัด
ที่ผมมีขายเลย
อ๋อ
ที่ต้องใช้แน่ๆเลยคือพักเท้า
ครับ ทำไมต้องใช้พักเท้าเป็นเกียร์โยงถ้าลงสนาม
เกียร์โยง ถ้าเราใช้ของเดิมอ่ะมันเตี้ยนี้พอมันเตี้ยมันเลี้ยวมันจะขูด
อ๋อความหมายคือมันจะลงมาอย่างนี้แล้วเวลาเท
มัน องศา
มันจะขูดแต่พักเท้ามันจะเหยียบขึ้นมาหน่อยแล้วเวลาเทโค้งมันจะไม่ติด
มันจะขูด สูงขึ้น ใช่ครับที่กำลังติดอยู่ก็
พักเท้าให้สำหรับคุณผู้หญิงแล้วก็จะมีท่อนี่คราวที่แล้วเรามาใส่แล้ว
ครับผม
แล้วผมก็ได้ไปหากาดท่อ เดี๋ยวเพื่อนล้มในสนามไม่ได้ท่อเราแพง
จะมีเรื่องส่วนของล้อ Racing Boy ที่เราคุยไว้
ครับ
แต่ว่ามันไม่ทัน
ครับผม
เดี๋ยวเราจะต้องไปสนามก่อน
ไม่ทันเราต้องรีบไปสนามก่อนจะมีส่วนล้อยางแล้วก็จานหน้าเดี๋ยวเราเปลี่ยนพร้อมล้อ
ใช่ครับ
ตอนนี้ผมไม่ไหวแล้วผมต้องรีบบอกตาตั้มทำเอาเท่าไหร่เท่านั้นก่อนเพราะเราเดี๋ยวเราต้องไปสนามบุรีรัมย์ครับผมไปงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันนะผมว่าเสร็จแล้วจะเป็นยังไงแล้วก็ไปดูในสนามกันครับผม
Big vibes. Look, I'm about my pledge, bitch. I'm decked up on blue bills, and I won't stop until the cash pit look like fall leaves in the backfield. Tell her out of my face if she coming with that bullshit. Quick to say my peace, I'm so after school special. She brainy, but them jeans looking like paint. I gotta bless her. Niggas talk a whole lot, knowing damn well they really can't press us. I notated on leaflet. I'm really up a few levels with it. Like way, way out the way from them. Can't see me, you can't meddle with us. E&J in my Earl Grey hood brunched up with the cheese eggs and a dumb face. No stunner shades still turned up. Been had it poppin' in broad day, that's Avi. Flower child from the sun rays, but I run fake, got a punch drunk. My providence, they don't love us. They rather treat us like an animal. They wonder why we on ape shit. Escaping shit, I'm off the cannabis. Middle fingers in tandem, going tantrum, yelling fuck 12 with a big smile, young phantom. Hi, mom, I'm on camera. Coming live from the mud pit, we don't take post beef.
ไป
จริงของจริง
ของจริง รอด้วยรอด้วยนะ เบาๆพี่ไม่ขับเร็วนะขับเร็ว โอ้ยตื่นเต้น โอ้โห ตามไม่ทัน ตามที่พี่ไม่ทัน นี่ครับผมประสบการณ์ที่มาขับในสนามช้าง International Circuit หรือสนามที่เขาแข่ง MotoGP พูดเลยว่าเดือดมากนะตาตั้มโหเดือดมาก
เป็นไงครับ เดือดมาก
สุดแบบสุดไม่รู้จะสุดยังไงแล้วอ่ะคือโหตอนแรกเริ่มแรกๆไม่กล้า หลังๆเริ่มลงเท
นี่เมื่อกี้เห็นเทออกมา
เทโอ้โหมัน
มันจะเริ่มสนุก
มากมันมากไม่คิดว่าจะมันขนาดนี้นี่ขับในเกียร์ถ้าขับทรงสปอร์ตน่าจะมันกว่านี้
นี่ยางก็ลงมาเยอะนะ
นี่หลังๆเริ่ม
เกือบตุนนะ เกือบตุนนะเนี่ย
อุ้ยแค่หน้ายางนิดเดียว อีกนิดก็ล้มแล้วอ่ะ
ช่วงนี้นะช่วงนี้เดี๋ยวช่วงนี้
ใช่สมกับที่เราแต่งกันมาเป็นแสนแล้วก็มาลงสนามนะ มันต้องคุ้มค่าอย่างนี้อันนี้คือรถบ้านจริงๆนะดู
พี่เอามาขี่ในสนาม
กระจกก็มีนะกันดีดก็มีนะดูมีค่าทะเบียนมีอะไรครบ
ทะเบียนยังมีอ่ะ
อันนี้คือรถบ้านแท้ๆรถบ้านแบบขับมาจากบ้านเพื่อมาลงสนามอะบ้านจริง
เราขี่ไปจากกรุงเทพเลยทีเดียวเอาไม่ใช่
โอ้ ย ไม่ไหวอีกรอบครับผมไป เอาเขาไปไหนอะ หลังจากที่ได้ลงไปขับมันเนี่ยผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันมากและในสนามเนี่ยโคตรปลอดภัยผมรู้สึกว่าเราสามารถบิดแบบรอบตัดได้เลยเรามั่นใจด้วยหลายๆอย่างด้วยสิ่งที่แบบมันไม่มีอะไรมาขวางเรามีแต่ใจเราล้วนๆครับผม สุดยอดมันมากๆกับการมาขับในสนาม MotoGP เขาบอกว่ามันมีโค้งโค้ง3ที่มันโค้งยากๆเนี่ยลอสซี่หัวทิ่มมาแล้วผมก็เกือบไปแต่ผมพูดเลยว่าสนุกมากนี่ MT03 ในสนาม MotoGP เป็นอะไรที่เดือดมากๆทุกคนมันจริงๆใครมีโอกาสก็ลองมาขับในสนามกันดูได้มันมากถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้เพลินพุงครับผมและจะได้พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งสำหรับวันนี้ไปก่อนหรือใครอยากให้ผมทำอะไรกับมอไซค์เจ้า MT03 หรือ XMAX ก็คอมเมนต์ไว้ได้สำหรับวันนี้ไปก่อนอย่าลืมกด subscribe นะขอร้องแหละจะถึง2ล้านแล้ว <laughs> ไป let's go.